อาหารสั่งอาหารโรงแรมมากินค่ะสามคน คอยดูว่าจะกินหมดไหม เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูตอน หนูมาเปิดซีนี่อะไร สเต็ก ชั้นในใช่ไหม
อะไรตรงไหน
อันไหนเนื้อแม่ไม่กินเนื้อนะ
นี่เนื้อหนู
น่าจะเป็นอันนี้มากกว่าเนื้อ อันเนี้ย
ชิ นี่เนื้อ
เอออันเนี้ยเนื้อ อันนี้ที่เหลือหมูหมดแล้วนะ
หมูสันนอกสันใน
อ้าวไหนเองสั่งอันนั้นอ่ะกระดูกหมูไม่เห็นนะ
ไม่มี
ไม่มีอ่ะ
จ้ะ
อันนี้ต้มยำอะไร
เมียมรวม
อืมอ่ะเปิดส้มตำเลย ส้มตำ อ้าวส้มตำเอามาจานเดียวอ่ะ
เอามาจาก
นี่เราบอกว่าเราพล่าเอาพล่าสดไม่ใช่เหรอ
ก็แบ่งกัน
เอาพล่าสดก็มาเอาพล่าเราพอเอาพล่าดิบไม่ใช่เหรอ
เออ
เออ เรา
ไม่
นี่เอาอะไร
ได้กิน
เห็น
มาให้ล่ะ
พล่าสุก
เอาเข้าไป
นี่ส้มตำ
อันนี้อย่าเพิ่งเอาออกนะเพราะมันร้อน
เป็นไฟอ่ะมันกินเลย
ไหน กินเลยก็ จะกินแล้ว
เนี่ยทำไมเนื้อน่ากินจังกินเนื้อเลย
อืม อ่ะ กินกันสามคน เอาให้อ้วนเลยอะ เอาให้ฉ่ำกันเลย อันนี้แกะด้วยลูกเนี่ยปลาเนี้ย นี่เอาน้ำในตู้เย็นมาได้ไหม อาศัยช้อนกลาง นี่ อันนี้เฟรนช์ฟราย สเต็ก
น้ำเปล่าใช่ปะ
เออ
อันนี้ของอะไรของน้องบอก
ไอ้ที่เปิดแล้วของหนู
ไปแล้วค่ะ เดี๋ยวไปกินกัน เดี๋ยวมาดูสภาพหลังจากกินกันจะเป็นยังไงนะคะเพื่อนๆ อืม